ก็ขอกราบสวัสดีด้วยนะครับ วันนี้มาอยู่กับผม วันนี้ผมจะมาเล่นแมพบล็อกฟุตนะ ก็ไม่ได้เล่นนานแมพบล็อกฟุต ผมลงคลิปแรกก็ 7 เดือนที่แล้ว แล้วก็ผมได้เลิกลงคลิปไป แล้วผมก็มาลงคลิปใหม่ใน 2 เดือนที่แล้ว ตอนนั้นผมทำ YouTube แล้วผมก็เริ่มขี้เกียจครับ ผมเลยเลิกทำ YouTube ไปตอนนั้น แล้วผมก็กลับมาทำใหม่ แต่ว่า อุ้ย ผมลงคลิปแรกไปคนดู 200 ผมมีไฟเลย โอเค เข้าแมพบล็อกฟุตแล้ว เน็ตยังช้าทุกคน ผมจะเลือกเป็นโจรสลัด นี่ครับ ไอดีผมเอง บล็อกฟุตมันบะ ไม่ใช่ดิ ผมไม่ได้เข้ามาเล่นนานนะ จะเข้ามาเล่นบางทีก็แบบ เข้ามาสุ่มผลช่วยคนเล่นใหม่อะไร ผู้เล่นใหม่ผมก็จะมาช่วยนิดหน่อยแล้วก็ไป ไอดีผมใช้ผลมังกรแล้วก็มาไม่ครบด้วย มีหมัดอิเล็กโตรนนะครับ เสียงไม่มี ขอเพิ่มเสียงก่อน โอเค ยังช้านะ ขนาดแดดขนาดทำอะไรก็ยังไม่มีเสียงเลย โทรศัพท์ผมอาจจะกระตุกหน่อยนะครับ ต้องขออภัยด้วย ไม่คิดว่ามันจะกระตุกขนาดนี้ ความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้กระตุกนะครับ ตอนผมพากย์แล้วมันแหลกผมเลยพูดไปต้องขออภัยด้วยนะครับ โอ้ย ทำไมมันกระตุกจังวะ อุ๊ยอุ๊ย ขนาดแดดเนี่ย ขนาดแดดยังแหลกทุกคน คิดเอา โอ้ ท่าบินแล้วเนี่ย เน็ตผมกากมากทุกคน ต้องขออภัยด้วยนะครับ แล้วก็ขออภัยอีกรอบหนึ่งนะครับ ที่ผมชอบเปลี่ยนชื่อนะ ไม่รู้เป็นไร ผมรู้สึก ชื่อนี้มันไม่เท่ ผมไม่ชอบอะ ผมเลยเปลี่ยนชื่อ แล้วผมขอสัญญาว่าผมจะไม่เปลี่ยนชื่ออีก เอาชื่อนี้แหละ ดูนี่ผมมีผลอะไรขายบ้าง โอ้โห <laughs> เน็ตยังกาก โอเคมาแล้ว ไหนเลื่อนดูสิ มีผลอะไรขายดีๆบ้างจะได้ซื้อ ตั้งแต่เขาบอกว่าผลมังกรมันจะรีเมคนะ ผมก็ไม่ยอมเปลี่ยนนะ อยากเปลี่ยนผลอื่นอยู่แต่ว่าแบบ มันจะรีเมคก็อยากดูนะ แล้วก็ โอเค ดูว่าเน็ตกาก โทรศัพท์แหลกเนี่ย โอ้ย ผมท้อเลย ตายจนได้ แล้วก็ผมจะมาทำ challenge นะคือ ให้ทุกคนนะครับ พิมพ์ผลอะไรก็ได้มานะครับ ที่อยากให้ผมเล่น เดี๋ยวผมจะเอาไปสุ่มวงล้อนะครับ นี่ครับ นี่กระเป๋าผม ในกระเป๋าผมมีผลอะไรก็ให้ทุกคนพิมพ์มานะครับ แล้วแต่ทุกคนเลย แล้วผมจะเอาไปสุ่ม ได้ผลอะไรผมก็จะเอาผลนั้นฟาร์มต่อนะครับ ไม่รู้จะได้หรือจะไม่ได้ ก็ต้องลองพยายามดูครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็จะมีเพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไป ขอบคุณที่รับชมนะครับ